ประเทศไทยของเราประชาชนคนไทยเคยได้รับความสุขสงบร่มเย็นปลอดภัยแต่ทุกวันนี้สิ่งเหล่านั้นหายไปไหนพระมหากษัตริย์ไทยไม่ใช่ศัตรูของประชาชนแต่พระมหากษัตริย์ไทยคือผู้ให้เช่นภาษีก็คืนให้รัฐบาลไปหมดราชวงศ์ไม่ได้เอาเงินนั้นมาใช้พระมหากษัตริย์ไทยไม่เคยขายทรัพยากรธรรมชาติไม่เคยขายแผ่นดินให้ต่างชาติแม้แต่ตารางวาเดียว สถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั้นสำคัญไฉนเพราะเป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยทั้งชาติพระมหากษัตริย์ไทยคือผู้ที่หาแผ่นดินให้ประชาชนอยู่อาศัยสืบทอดต่อเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้แค่เรื่องหาแผ่นดินให้ประชาชนอยู่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวก็หาที่สุดมิได้แล้วใช่ไหมเพราะกว่าจะได้แผ่นดินมาครองต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในยุคต้นสมัยของชนชาติไทยกลุ่มประชาชนได้รวมตัวกันอพยพติดตามผู้นำผู้กล้าของตนไปทุกหนทุกแห่งจนสุดแผ่นดินทุกวันนี้จึงได้ปรากฏมีชื่อของแผ่นดินสยามเมืองยิ้มซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือประเทศไทยของเรานี่เองสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยทุกราชวงศ์ไม่ได้มีพระมหากษัตริย์แค่พระองค์เดียวแต่ทุกพระองค์ทุกยุคที่ครองแผ่นดินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์สูงสุดให้ประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนของพระองค์สุดกำลังแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ของแต่ละแผ่นดิน ขอนำมากล่าวถึงพอเป็นสังเขปรายละเอียดต้องไปอ่านในประวัติศาสตร์ชาติไทยการปกครองระบอบราชาธิปไตยแบบพ่อปกครองลูก ข้อหนึ่งสมัยราชอาณาจักรกรุงสุโขทัยรุ่งเรืองเป็นราชธานีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงมหาราชกษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วงเป็นกษัตริย์องค์แรกของไทยที่ได้รับการยกย่องเป็นมหาราชทรงประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรไทยพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบเอ็ด เสียงสระ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงวรรณยุกต์ ห้า เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาเป็นภาษาประจำเชื้อชาติไทยซึ่งใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบ ปี ข้อสองสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหากษัตริย์ชาตินักรบทรงกู้ชาติพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประกาศอิสรภาพประเทศสยามเรียกประชุมที่พลับพลาต่อหน้าพระสงฆ์นายทัพนายกองและพวกมอญทรงหลั่งทักษิโณทกให้ตกเหนือพื้นแผ่นดินไทยถึงปัจจุบันนี้ สี่ร้อยสามสิบเก้า ปีการศึกครั้งนั้นสำเร็จได้ด้วยการเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ของพระพี่นางสุพรรณกัลยาพี่สาวต้องยอมเป็นเมียพม่าเพื่อรักษาชีวิตของสมเด็จพระนเรศวรไว้ให้ปลอดภัย ข้อสามสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันสามร้อยสิบ วันกอบกู้กรุงศรีอยุธยาทรงกู้ชาติและพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่แผ่นดินไทยถึงปัจจุบันนี้ สองร้อยห้าสิบหก ปีสมเด็จพระนเรศวรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินบูรพมหากษัตริย์ผู้สร้างชาติไทยมาต่อเนื่องสืบทอดมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ราชวงศ์จักรี ใครพูดจริงใครพูดโกหก แผ่นดินที่เราเหยียบยืนกันอยู่ทุกวันนี้เป็นของใคร โฉนดกรรมสิทธิ์ก็เป็นชื่อของเรา แต่แท้จริงแล้วใครที่เป็นเจ้าของตัวจริงสยามเมืองยิ้มประเทศไทยกรุงรัตนโกสินทร์ราชวงศ์จักรี คือ กรุงเทพมหานคร รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นเจ้าของเงินถุงแดงเป็นมรดกช่วยไถ่ชาติไทยจากฝรั่งเศสไว้ ไม่ให้ตกไปเป็นเมืองขึ้นเป็นทาสชาติฝรั่งเศส รัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรืออีกพระนามหนึ่งพระปิยมหาราชทรงเลิกทาสเยาวชนคนไทยรุ่นหลังที่อ้างตนจะเป็นอนาคตของชาติเคยรู้บ้างไหมว่าบ้านเมืองเกิดเหตุการณ์วิกฤตอะไรมาในอดีตบ้าง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง รู้กันหรือเปล่าว่ามีกองกำลังเรือฝรั่งเศสบุกเข้าพระนคร ฝรั่งเศสเอาเรือปืนมาจ่อใส่พระบรมมหาราชวังสั่งให้ไทยจ่ายเงินค่าเสียหาย สามล้านฟรัง คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทระบุต้องเป็นเงินเหรียญเท่านั้น จำกัดเวลาให้แค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงมิฉะนั้นฝรั่งเศสจะยึดไทยเป็นเมืองขึ้น โอกาสนั้นแหละที่ต้องนำเงินถุงแดง มรดกจากรัชกาลที่สามมาไถ่แผ่นดินไทยรวมกับทรัพย์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้าอีกด้วยสมทบกับเงินในท้องพระคลังหลวงเงินของพระบรมวงศานุวงศ์ตลอดจนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ต่างถวายเงินทองเพชรนิลจินดานำไปขายแลกเป็นเงินเหรียญรวบรวมมาให้ฝรั่งเศส และยังต้องยอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้ฝรั่งเศสอีกพร้อมยึดเมืองจันทบุรีกับเมืองตราดไว้เป็นประกันตอนนี้รู้กันหรือยังว่าแผ่นดินไทยที่เราอาศัยเหยียบยืนกันอยู่ทุกวันนี้เป็นของใคร สำนึกกันไว้ให้ดี จดจำกันไว้อย่าลืม ถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทั้งชาติก็คงไม่มีบรรพบุรุษที่จะยอมเสี่ยงเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ปกป้องแผ่นดินสยามไว้ให้ลูกหลานได้อยู่อาศัยกันเช่นทุกวันนี้เสียเลือดท่วมแผ่นดินไปเท่าไหร่ นักการเมืองจากพรรคก้าวไกลและกลุ่มคนที่ชอบทำอวดดีอวดเก่งอวดรู้ทุกเรื่องทั้งหลาย ตอนที่ประเทศไทยเสียดินแดน สิบสี่ ครั้ง รู้ไหมแต่ละครั้งพระมหากษัตริย์บรรพบุรุษไทย ต้องเจอกับวิกฤตอะไรบ้างพวกคุณยังเป็นวุ้น อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ พวกนักการเมืองพวกก้าวไกลคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสั่งให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทำตามใจของพวกคุณอวดตัวเป็นคนดีมีความรู้สูงจบจากต่างประเทศ ทำไมไม่เอาความรู้ความสามารถมาช่วยชาติ ทำตัวเป็นแต่กาฝากของแผ่นดินมายุ่งอะไรกับกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าพวกคุณไม่พูดจาจับจ้วงล่วงเกิน พระมหากษัตริย์พวกคุณจะเดือดร้อนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำไม รัชกาลที่เจ็ดพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถูกคณะราษฎรทำปฏิวัติยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองจากระบอบราชาธิปไตยเป็นระบอบประชาธิปไตย ครั้งนั้นคณะราษฎรจับตัวเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ผู้บัญชาการทหาร ถูกร้อยโทประยูร ภมรมนตรีบุตรชายบุญธรรมพาพวกทาสความคิดของฝรั่งเป็นตัวประกันและยึดบ้านของท่าน เอาไปทำเป็นที่ทำการธนาคารแห่งประเทศไทยทำไมเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์จึงไม่ได้ครองราชย์เพราะเป็นลูกที่ไม่ได้เกิดจากมเหสีเอก ซึ่งตัวท่านเองก็ยอมรับเข้าใจดี ไม่ได้มีเหตุการณ์แย่งกันเป็นพระมหากษัตริย์ ตามที่มีกลุ่มคนเอามาพูดบิดเบือน ใส่ร้ายป้ายสีให้ประชาชนสับสน คณะราษฎรยึดอำนาจยึดทรัพย์ของพระมหากษัตริย์และสมาชิกราชวงศ์จักรีเอาไปเป็นของตัวเองส่วนหนึ่งเช่นพวกนิรันดรและส่วนที่เหลือเอาไปเป็นของรัฐบาล แล้วตั้งชื่อว่าสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ทำให้ประชาชนที่ไม่รู้ความจริง คิดว่าพระมหากษัตริย์ไม่เสียภาษีซึ่งทรัพย์สินนั้นเป็นของรัฐบาลแล้ว แต่รัฐบาลกลับไม่เก็บภาษีทรัพย์สินของรัฐบาลเอง เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้เข้าใจกันไหม คณะราษฎรทำการปฏิวัติยึดอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดอ้างว่าจะเอาอำนาจประชาธิปไตยคืนให้ประชาชน แล้วทุกวันนี้อำนาจประชาธิปไตยเต็มใบที่ว่านั้น ประชาชนคนไทยเคยได้ใช้กันไหมมีแต่พวกคณะราษฎรกับรัฐบาลเผด็จการทหาร ร่วมมือกับพ่อค้านายทุนเอาไปใช้ เพื่อผลประโยชน์ของทหารพาณิชย์และพวกพ่อค้านายทุนพรรคการเมืองมิใช่หรือ ใช้สืบต่อเนื่องกันมาจนถึงทุกวันนี้ เก้าสิบสอง ปีแล้ว คณะราษฎรได้ออกกฎหมายรัฐธรรมนูญให้พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญทำให้พระมหากษัตริย์ไม่มีอำนาจในการปกครองประเทศสั่งราชการใดๆไม่ได้เลย โครงสร้างประชาธิปไตยของคณะราษฎร นายกรัฐมนตรีมีอำนาจเป็นประมุข ไม่ใช่พระมหากษัตริย์ไทยเป็นประมุข อย่างที่พยายามเอามาพูดกันอยู่ทุกวันนี้ เป็นปีที่ เก้าสิบสอง แล้วรัชกาลที่ เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินพระองค์เป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยยกย่องเทิดทูนบูชา เป็นที่รักที่เคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งชาติที่คณะราษฎรออกกฎหมายให้พระมหากษัตริย์ไทย อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ไม่สามารถออกไปพบปะกับประชาชนคนไทยได้นั้นคือพยายามตัดขาดสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากประชาชนคนไทย เมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลจอมพลป.
บ้างแล้วทูลเชิญให้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จออกพบปะกับประชาชนคนไทยได้อย่างเสรี และเสด็จเชื่อมสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศทั่วโลกอีกด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนคนไทยของพระองค์ทุกด้าน ด้วยพระปรีชาสามารถยิ่งนักพระราชกรณียกิจอันงดงามของพระองค์รัชกาลที่ เก้า โด่งดัง จนเป็นที่รู้จักยอมรับของนานาประเทศทั่วโลก ผลงานปรากฏมากมายในแผ่นดินไทยในหลวงรัชกาลที่ เก้า จึงสถิตอยู่ในใจของคนไทยทั้งชาติ แม้แต่ประชาชนคนต่างชาติจำนวนมาก ก็ยังรักและเคารพเทิดทูนชื่นชมในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราด้วย รัชกาลที่ สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เข้าพิธีขึ้นเถลิงราชสมบัติวันที่ สี่ ห้า หก เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริทั้งปวงต่อจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพ่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระองค์กำลังปัดกวาดบ้านเมืองให้สะอาด ทรงเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเสด็จพ่อรัชกาลที่ เก้า ของพระองค์ ที่ต้องทนทุกข์เป็นหุ่นให้เสนาบดีชั่ว เชิดแล้วเชิดอีกนั้น คือบทเรียนที่แสนเจ็บปวดล้ำค่าของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในขณะนั้นพระองค์ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้ราชบัลลังก์ทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์มาตรา แปด พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ด้วยรัชกาลที่ สิบ ทรงเรียนจบวิชาการทหารทรงมีพระปรีชาสามารถยิ่งนักทำให้กำลังพลทั้งสี่เหล่าทัพได้มาขึ้นตรงต่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ ซึ่งยุคในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไม่เคยได้ใช้สิทธิอำนาจการควบคุมกำลังพลสี่เหล่าทัพ กำลังพลสี่เหล่าทัพจึงตกอยู่ในมือของเสนาบดีชั่ว พวกม็อบทั้งหลายพึงสำนึกไว้ให้ดี ถ้าไม่มีในหลวงรัชกาลที่ สิบ คุมกำลังพลทั้งสี่เหล่าทัพอยู่ที่จุดนี้ ถ้ายังปล่อยกำลังพลทั้งสี่เหล่าทัพยังอยู่ในกำมือของกลุ่มอำนาจเก่าป่านนี้ม็อบทั้งหลายของพวกคุณถูกกลุ่มอำนาจเก่าบดขยี้ตายแบบม็อบประชาชนคนเสื้อแดงไปนานแล้ว คิดเป็นไหม เข้าใจหรือยัง เลิกกล่าวโทษในหลวงรัชกาลที่สิบเสียที ไม่อายคนที่เขารู้ทันพวกคุณบ้างหรือไง หนึ่งในน้ำพระทัยของในหลวงรัชกาลที่สิบที่ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชนคนไทยของพระองค์ทำให้ด้วยหัวใจของพระมหากษัตริย์คือ ผู้ให้ข้อมูลมีปรากฏในโซเชียลมากมาย ถ้าใครชอบความจริงก็ไปหาดูจะนำมากล่าวถึงพอเป็นสังเขป ในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระราชทานโฉนดที่ดิน สี่พัน แปดร้อยห้าสิบสี่ ไร่สามงานสามสิบสี่ตารางวาเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงาน สถานศึกษาและประโยชน์ของทางราชการและได้บริจาคเงินสดอีกจำนวนมาก ที่ดินนี้อีกส่วนหนึ่งที่พระราชทานให้ โดยใช้เงินส่วนพระองค์ก่อสร้างให้ด้วย ไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของแผ่นดิน ไม่ใช่ผลงานของรัฐบาลชุดนี้ หนึ่ง ยกที่ดินสนามม้านางเลิ้ง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ให้เป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับป่าและน้ำ เป็นสวนสาธารณะเป็นปอดของกรุงเทพ สอง ยกที่ดินสวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนา หนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ให้สร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ สาม ยกที่ดินคลองหกธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี สามร้อย ไร่เป็นสวนสัตว์แห่งใหม่ใหญ่กว่าสวนสัตว์ดุสิตเดิมเกือบสามเท่า สี่ ยกที่ดินโรงงานยาสูบเก่าเกือบ ห้าร้อย ไร่ทำเป็นสวนน้ำสวนป่าเบญจกิติสู่เซ็นทรัลเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทันสมัย เป็นสวนสาธารณะกลางเมืองปอดของกรุงเทพอีกแห่งหนึ่ง ขอเชิญชาวไทยหัวใจเกินร้อยมาช่วยในหลวงรัชกาลที่สิบของเรากันเถอะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ รักเมตตา พระยาธรรมิกราชกุศลศรีอริยเมตไตรยานมหาโพธิสัตว์ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำเตือนนักการเมืองพ่อค้านายทุนขุนศึกพาณิชย์ ให้หยุดร่วมมือกันโกงชาติ หยุดเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบประชาชนคนไทย กลางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ถ้าไม่หยุดตัวใครตัวมัน จบข่าว